ก่อนหน้านี้นะครับทาง Poco เขาได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดของค่าย Poco C สาม ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีมากนะครับ เขาบอกว่าสามารถขายไปได้มากถึง สองจุดห้า ล้านเครื่องเลย หลังจากเปิดตัวรุ่นก่อนหน้านี้ไปไม่นานนะครับ ทาง Poco ตัดสินใจปล่อยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ออกมาอีกแล้ว ซึ่งเป็นตัวที่สองของซีรีส์ C นะครับ คือ Poco C สามสิบเอ็ด ถ้าดูในส่วนของสเปคผมดูคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต่างไปจากเดิมมาก ก็มีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยบางส่วน ราคานะครับจะสูงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านี้ ซี สาม นะครับ ราคาเริ่มต้น สามพันสี่ร้อย บาท ซี สามสิบเอ็ด นะครับ รุ่นใหม่ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาท ห่างกันประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ทั้งสองรุ่นนี้เปิดตัวมาตั้งแต่เดือนตุลาคม แล้วก็เดือนนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นก็ยังไม่เข้าไทยเลย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรใหม่บ้างก่อนวางขายในบ้านเรา หากมีโอกาสนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังสรุปของ Poco C สามสิบเอ็ด กันดีกว่า ข้อแรกกล้องถ่ายรูปด้านหลังนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นมือถือราคาถูกนะครับ แต่ทางค่าย Poco เขาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้ ใส่กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว เป็นแบบ Triple Camera กล้องหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวที่สอง กล้อง macro ถ่ายระยะใกล้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ไม่มีกล้อง Ultra Wide นะครับ ราคานี้ไม่ต้องใส่มาก็คุ้มแล้วนะครับ ฟีเจอร์การถ่ายภาพต่างๆ มีให้ครบนะครับ ในโหมด เอ ไอ Scene Detection Portrait Mode นะครับ แล้วก็กล้องหน้าให้มาความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล สอง แบตเตอรี่เรื่องนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นจากตัวเก่า Poco C สาม เดิม ตัวก่อนนะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ความจุ สามพัน มิลลิแอมป์รุ่นใหม่นี้นะครับ มีการเพิ่มแบตเตอรี่ขึ้นเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์แน่นอนว่าขนาดนี้นะครับ ใช้งาน สอง วันสบายเลยแบบใช้งานทั่วไป ถ้าคุณไม่เล่นหนักอะไรมากนะครับ ก็อยู่ได้สบายเลย หากคุณจะไปใช้งานด้านอื่นๆนะครับ เขาก็มีแบบการทดสอบมาให้ดูด้วย อย่างเช่น เอาไปฟังเพลงนะครับ จะได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง ดูวิดีโอ สามสิบเอ็ด ชั่วโมง แล้วก็เล่นเกมได้นานสูงสุด สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ สามารถที่จะปรับแต่งระบบซอฟต์แวร์ แล้วก็เรื่องของชาร์จต่างๆนะครับ ให้มือถือเครื่องนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะใช้เครื่องมาเป็นระยะเวลาเกือบจะ สอง ปีนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังคงที่จะมีประสิทธิภาพที่คล้ายเดิมนะครับ ตามที่เขาเคลมมานะครับ ระบบชาร์จไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็น สิบ วัตต์ ไม่มีชาร์จไวอยู่แล้วราคานี้นะครับ น่าจะ สิบ วัตต์นี่แหละ แล้วก็พอร์ตไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร แต่เดาว่าอาจจะเป็น ไมโคร ยู เอส บี แน่นอน สาม หน่วยประมวลผลยังคงใช้รุ่นเดิมนะครับ เหมือนรุ่นที่ผ่านมา เป็น ซี พี ยู Helio จี สามสิบห้า จากค่าย MediaTek จะเห็นว่าช่วงหลังมานี้มีมือถือหลายค่ายมากนะครับ หันมาใช้ ซี พี ยู จากฝั่ง MediaTek เยอะขึ้น จนทำให้เขาสามารถที่จะครองส่วนแบ่งการตลาดนะครับ ชิปสมาร์ทโฟน Android ตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ แซงชิปจาก Qualcomm Snapdragon เรียบร้อยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยชิปจากฝั่ง MediaTek มีการพัฒนาขึ้นเยอะมากนะครับ และรุ่นนี้ก็เป็นตระกูล G อีกด้วย ซึ่งรุ่น G เนี่ยเขาจะทำมาเพื่อมือถือเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ มันก็จะมีหลายรุ่น จี สองห้า จี สามห้า จี เจ็ดสิบ จี เก้าสิบ นะครับ เรียงไปตามราคาที่แพงมากขึ้น โดยตัวนี้นะครับก็จะเลือกเป็นซีรีส์ G นะครับ ตัวระดับล่างตามราคาของมัน ดังนั้นการเล่นเกมก็อย่าคาดหวังอะไรมาก คือเล่นเกมได้ดีเหมาะสมสำหรับราคานี้ การออกแบบ ซี พี ยู นะครับ จะใช้สถาปัตยกรรม Cortex เอ ห้าสิบสาม จำนวน แปด core Speed Clock สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู นะครับ เป็น Power วี อาร์ จี อี แปดสามสองศูนย์ ความเร็วนะครับ หกร้อยแปดสิบ เมกะเฮิรตซ์ แรมจะมี สอง รุ่น สาม กิกะไบต์ แล้วก็ สี่ กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก หกสิบสี่ กิก ถ้ายังไม่พอนะครับ มีช่อง Micro เอส ดี card เพิ่มได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก สเปคอื่นๆนะครับ ก็จะมาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว อัตราส่วนเป็นแบบ ยี่สิบต่อเก้า ความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus ระบบการเชื่อมต่อ ตัวนี้นะครับจะรองรับการใช้งานทั้งหมด สอง ซิม รองรับการใช้งาน Duo สี่ จี VoLTE นะครับ รองรับระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังของเครื่อง รองรับระบบ Face Unlock ส่วนของ Wi-Fi นะครับ ข้อมูลไม่ค่อยละเอียดมาก น่าจะรองรับเพียงแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น แจ็คหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร เดาว่าน่าจะมี แล้วก็บลูทูธนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ และใช้ระบบบริการ Android เวอร์ชันสิบ ดีไซน์ด้านหลังของเครื่องนะครับ จะเป็นการเล่นนะครับ สองสีเป็นลวดลายที่แตกต่างกันไประหว่างด้านบนแล้วก็ด้านล่าง สีนะครับก็จะเปิดตัวมาทั้งหมด สอง สีให้เลือกซื้อมี Royal Blue และก็ Shadow Grey นะครับ สีฟ้าและก็สีเทา ตัวเครื่องนะครับมีการเคลือบสาร Nano Coating นะครับ พี ทู ไอ มาให้ด้วย ก็จะสามารถป้องกันฝุ่นได้นิดหน่อย แล้วก็น้ำกระเซ็นเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะแบบกันน้ำได้เหมือนมือถือราคาแพงนะครับ วัสดุด้านหลังก็แน่นอนนะครับ จะทำมาจากพลาสติก การวางจำหน่ายของ Poco C สามสิบเอ็ด ตอนนี้นะครับจะเป็นเพียงแค่การวางขายเฉพาะที่อินเดียก่อนเท่านั้นเป็นประเทศแรก เริ่มวางขายจริง สอง ตุลาคมนี้ ราคานะครับจะแบ่งออกเป็น สอง รุ่น ตัวเริ่มต้นแรม สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก ราคาประมาณ สามพันแปดร้อย บาท และรุ่นแรม สี่ กิกะไบต์ นะครับ หน่วยความจำ หกสิบสี่ กิก ราคา สี่ พันสามร้อย บาท ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับในช่วงนี้ ใครอยากได้มือถือราคาไม่แพง แล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญแบตเตอรี่อึดมาก ห้าพัน มิลลิแอมป์ สเปคโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคาเลย แต่ตอนนี้อาจจะยังหาซื้อไม่ได้นะครับ เพราะเขาวางขายที่อินเดียก่อนเป็นประเทศแรก หากว่ามีข่าวเปิดตัวในไทยวันไหนนะครับ ถ้าผมทราบข้อมูลแล้ว เดี๋ยวจะรีบกลับมาอัปเดตรายละเอียดต่างๆ ให้ทุกคนได้รู้กันแน่นอนนะครับ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ คอยติดตามให้ดีๆแล้วกัน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารมือถือรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ หากว่างวันไหนเดี๋ยวมีมาอัปเดตแน่นอน